น้องไอ-จริยา วิชัยดิษฐ พุ่งแหลนสาวพุ่งสู่ความสำเร็จ พัฒนาก้าวขึ้นมาคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งแรกได้สำเร็จสำหรับน้องไอ-จริยา วิชัยดิษฐนักกรีฑาสาวไทยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีหลังจากคว้าเหรียญทองพุ่งแหลนหญิงด้วยสถิติ ห้าสิบสองจุดหกศูนย์ เมตรในศึกกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ก่อนหน้านี้ไอ-จริยา วิชัยดิษฐเคยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมมาแล้ว สาม ครั้งนับตั้งแต่ซีเกม สองพันสิบเจ็ด ที่มาเลเซียซึ่งตอนนั้นเธอไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัลกลับเมืองไทยได้เลย จากนั้นในซีเกม สองพันสิบเก้า น้องไอพัฒนาศักยภาพของตัวเองและสามารถคว้าเหรียญทองแดงมาได้ตามด้วยในซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนามคว้าเหรียญเงินก่อนที่ล่าสุดในซีเกมครั้งนี้ความพยายามของเธอประสบความสำเร็จด้วยการกระชากเหรียญทองแรกมาครองได้สมใจ ดีใจมากเพราะนี่เป็นเหรียญทองแรกของหนูหลังจากลงเล่นซีเกมครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่รู้สึกขอบคุณตัวเองที่ไม่เลิกพยายามจริงๆตอนซ้อมทำสถิติซ้อมได้ ห้าสิบหก เมตรเท่ากับสถิติซีเกมและหวังจะมาทำลายสถิติด้วยซ้ำแต่ด้วยสภาพอาการที่ฝนตกทำให้ทำสถิติได้น้อยกว่าที่ซ้อมไว้แต่ก็ยังดีที่ได้เหรียญทองส่วนซีเกมครั้งหน้าที่ไทยยังคงหวังจะทำลายสถิติซีเกมให้ได้เหมือนเดิม ด้วยความมุ่งมั่นพยายามและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาทำให้จริยาก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จก้าวแรกในรายการระดับอาเซียนแต่หลังจากนี้เธอยืนยันว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อก้าวไปสู่การแข่งขันในระดับเอเชียที่รออยู่ข้างหน้า จริยามีความมุ่งมั่นที่จะทำผลงานให้ดีที่ศึกกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนกรกฎาคมตามด้วยการเข้าร่วมชิงชัยในกีฬาเอเชียนเกมที่นครหางโจวประเทศจีนช่วงเดือนกันยายนซึ่งเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่เธอต้องการทำผลงานให้ดีที่สุดแม้ว่าจะยากก็ตาม ถือเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนได้เห็นว่าความสำเร็จล้วนแล้วเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นพยายามที่จะพุ่งไปสู่ความสำเร็จ